ว้าว
คุณไปไหนไม่ทราบ มันจะหมดเวลาแล้วนะครับคุณต้องเข้านอนแล้วนะครับ คุณช่วยไปปิดไฟหน่อยได้ไหมครับคุณ
ได้ครับ
แปรงฟันหรือยังครับคุณ
ยัง
ไปแปรงฟัน
ยังค่ะ
แปรงฟันนาทีสิครับพี่ เอายัง เฮ้ย โอ้โหมันจะยิงใส่พ่อตัวเองเลยอ่ะเนี่ยจิตใจทำด้วยอะไร ฮะ หันปืนยิงใส่ป๊าป๊าเลยเหรอ ไหนมาเล่าให้ฟังหน่อยดิวันนี้ไปไหนมาบ้าง อุ๊ย อุ๊ย จะเล่นฉันเหรอฮะ จะเล่นฉันเหรอฮะ แกยิงพระบิดาเหรอ
ผมแกล้ง คุณ
ผมแกล้งคุณ ไปคุณช่วยไปแปรงฟันหน่อยเถอะ ปากคุณเหม็นได้แย่อยู่แล้วเนี่ย คุณ ปากไทก้าเหม็นมากเลยอะไปแปรงฟันไป ไป คุณช่วยไปแปรงฟันนาทีอะ ผมต้องบีบยาสีฟันให้คุณก่อนไม่ใช่เหรอคุณ อ่ะผมต้องบีบยาให้คุณก่อน เดี๋ยว
ก็ส่งมาให้ คิด เดี๋ยว เครื่อง โยน
นี่
คว้างออกมาเลย
ยาสีฟันก็จะหมดแล้ว อ่ะ ไปให้ดูดิ เร็ว แปรงฟันไม่วิ่งสิครับพี่ ยืนแปรงหล่อๆให้ป้าดูสิลูกมา
เขาต้องให้ป้า ช่วยแปล แล้วล่ะ
โอเคมาป๊าช่วยแปรงแล้วล่ะมา
ไม่ได้ยาสีฟันด้วย
ใส่ไปแล้วไง มายิงฟันมา เก่งมาก เก่งมากเลยครับลูกเบบี วันนี้กินอะไรไปบ้าง วันนี้รายงานถ่ายทอดสดหน่อยสิ ฮะ ฮะ วันนี้กินอะไรไปบ้าง กินอะไรไปบ้างวันนี้ โอ้โหปากหอมสดชื่นเลยอย่างนี้ ปากหอมสดชื่นเลยอย่างนี้สาวติดแน่เดี๋ยวเวลาเจอสาวนี่จุ๊บยังไง ทำปากไงทำปากจุ๊บเขาทำไง ไปคุณไปปิดไฟได้แล้วไปถึงเวลาละ ถึงเวลานิทานของเราสองคนละ ไป ถึงเวลาของเราแล้วปิดไฟ ผมจะต้องเปิดหรือเปล่า นี่เปิดแฟลชกันนะครับ มาแล้ว โอ้ย
มาแล้วละ
มาแล้วนะ
มาแล้วละ
มาแล้วนะ มาในความมืด คุณช่วยเก็บของเล่นของคุณไปหน่อยได้ไหมครับ เดี๋ยวผมดูก่อนนะฮะ นี่มาอะไรกันเนี่ย โอ้ ไฟกลับมาแล้วครับไฟกลับมาแล้ว คุณช่วยเอาของเล่นออกไปหน่อยนะครับ
โอ้ย โอ้ย
ไปครับ ของเล่นคุณนะฮะ
วิว
วางเบาๆวางเบาๆ โอเคGood night. Say good night.
บ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้ะ รักใครบ้าง
มามี
รักใครอีก
เฮ้ยมียักษ์ใครอีก
ไม่มีรักใครอีกเหรอ
แม่
อ้าว แล้วฉันล่ะ
ไม่อยาก
รักป๊าป๊าล่ะ
อยาก
รักป่ะ
อยาก
ไม่รักเหรอ สุดยอดไปเลย เห็นไหม บาปกรรมเนี่ยบาปกรรมเนี่ย
ยังไงก็ไม่อยากปลา
ไม่รักป๊าเนี่ยป๊าดึงจูทีนึงเนี่ยไอ้จูเล็กเจ๊กเนี่ยอะ ฮะ เอาไหมจะรักหรือยัง จะรักฉันหรือยัง ฮะ ไปเอาแพมเพิร์สมาได้ลืมเลย เอาเพิร์สมาดิ เพิร์สอะ
แล้วก็เปิด
ไม่ต้องเปิดไฟแล้วป๋ามองเห็นมีไฟนี่มีโคมไฟนี่อยู่ไป เอาเพิร์สมาแล้ว เลียวมาก อย่างกับกล้องวงจรปิด เอามาอันเดียวก็พอคุณลากมาทั้งถุงเนี่ย ฮะคุณก้า คุณไทก้าคุณลากมาทำไมถุงใหญ่ขนาดนี้ ไปขึ้นไปบนเตียง เอาของคุณขึ้นไปด้วยเนี่ยอ่ะไป ไป โอ้โห มีโยนมีโยน โอ้โห ไปละปิดคลิปบ๊ายบาย